สวัสดีครับ การยืดกล้ามเนื้อเนี่ยในชุดนี้เราก็จะมีแนะนำหลายท่านะครับ ต่อไปก็จะมีเพิ่มขึ้นอีก แต่ความสำคัญที่จะต้องพูดซ้ำทุกๆ ครั้ง และถือว่าเป็นหัวใจของการยืดกล้ามเนื้อคือความหนักเบาที่เหมาะสม จังหวะที่เหมาะสม กล้ามเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อที่มีชีวิต เพราะฉะนั้นถ้ามีการยืดกล้ามเนื้ออย่างรุนแรง อย่างรวดเร็ว กล้ามเนื้อจะเกร็งตัวสู้ แล้วทำให้การยืดกล้ามเนื้อไม่ได้ผล เผลอๆจะปวดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างการยืดกล้ามเนื้อให้จำเอาไว้เลยสำคัญต้องปฏิบัติทุกครั้งคือ พยายามอย่าไปเกร็งกล้ามเนื้อที่กำลังถูกยืดนะให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันถูกดึง มีความตึง แต่ไม่ใช่ตึงจนเจ็บ เป็นแต่รู้สึกตึงๆสบายๆแล้วก็ควรจะทิ้งเวลาให้นานๆ ซึ่งถ้านานได้ประมาณสัก 10-20 วินาที หรือบางที 30 วินาที โดยเราหายใจช้าๆ สบายๆไปเรื่อยเรามักจะรู้สึกว่าความตึงในกล้ามเนื้อที่เรารู้สึกตั้งแต่เริ่มยืดเนี่ยมันผ่อนคลายลง อันนั้นก็เป็นสัญญาณว่ายืดกล้ามเนื้อได้ถูกต้อง นะอย่าลืมว่าการยืดกล้ามเนื้อต้องทำให้ถูกเทคนิคทุกครั้งนะครับ สวัสดีครับ